สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงเช้าๆนะของวันที่ 10 ทุกคน วันนี้นะเป็นวันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคมนะครับ เมื่อคืนมีใครได้ไป ไหว้พระเวียนเทียนทำบุญไหมฮะ เมื่อคืนเป็นวันพระใหญ่นะครับ ตอนนี้นะก็คือเราอยู่กับต้นเลม่อนนะครับ นี่นะฮะ คือต้นเลม่อนพวกนี้แบบ ลูกดกมากเลยนะครับ ดู นะครับ จนต้องแบบ หาที่ยึดอะไรเขาหน่อยนะครับ ไม่งั้นนะเดี๋ยวมันจะหักนะฮะ นะครับ ไม่งั้นนะหักแน่นอนเลยนะฮะ แล้วก็กำลังพวกแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ แต่งกิ่งแต่งอะไรแบบนี้นะ ครับ พวกที่หุ้มไว้อะครับ พวกที่หุ้มไว้อะ ก็แบบเขาก็เริ่มทยอยสุกอะไรกันแล้วนะฮะ นี่ ดูกิ่งของที่โดนตัดไปนะครับ แต่ไม่นานนะเดี๋ยวก็แบบงอกอีกนะครับ เดี๋ยวก็คงจะงอกใบ ยอดอ่อนๆออกมานะฮะ นี่สวนเลม่อนนะครับ สวนเลม่อนถ้าใครอยากสนใจนะครับ ก็ทักมาได้นะครับสวนเลม่อน กลิ่นเขาจะคล้ายๆแบบตะไคร้หอมนะทุกคน มันก็แบบจะไล่ยุงไล่อะไรได้ด้วยนะครับ ชายผ้าสีดา นะครับ นี่เอื้องไหมนาด่าง เดินเข้ามาในสวนแล้วก็แบบ ได้ยินเสียงนกได้ดูอะไรเขียวๆทุกคน ได้ยินเสียงนกเสียงการ้องนะฮะได้ดูอะไรเขียวๆก็สบายตานะ เวลาผมไปจ้องคอมนานๆเนี่ยตาผมจะแบบ คืองานผมเป็นงานหน้าจอเนาะผมทำออนไลน์เนาะงานหน้าจอแล้วแบบ พอจ้องคอมไปนานๆแบบโอ้โหแสบตานะครับทุกคน ตาล้าผมพยายาม เลยเนี่ยผมพยายามจะไม่ใส่แว่นอะผมกลัวติดแว่นไง ผมก็เลยไม่พยายามใส่แว่นถ้าใส่แว่นแล้วมันจะติดอะมันจะชิน มันก็เลยจะต้องได้ใส่ตลอดเดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยแบบ ฝึกตัวเอง ที่จะทำให้ เกิดความชำนาญที่ ไม่ต้องใส่แว่นนะครับ ต้นนี้ก็คือแบบปุ๋ยเยอะเกินไปนะทุกคน จากที่แบบเขาผิวดีๆเนี่ย ผิวเสียหมดเลยนะ เลม่อนต้นเนี้ยเยอะๆเนี่ย นะครับ ฉะนั้นนะ ถ้าใครจะดูอะไรแบบทำอะไรนะ ก็แบบ ต้องศึกษาก่อนนิดนึงนะฮะ ถ้าพลาดไปแล้วมันจะยาก ถ้าพลาดไปแล้วมันจะลำบากนะฮะ มันต้องมีการศึกษา มีการ อะไรแบบให้ละเอียดเลยนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับ มีต้นทุนหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ <laughs> ทำอะไรลงไปก็ต้องมีสมาธิด้วยนะครับ มีสติพูดง่ายๆ นะฮะ คือ คนเราอ่ะ ผมว่ามันไม่มีวันเก่งหรอก เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ คนที่คิดว่าตัวเองเก่งอ่ะ ก็คือยังไงก็มีคนอื่นเก่งกว่านะฮะ ยังไงก็มีคนอื่นเก่งกว่า เพียงแต่ว่ายังไม่เจอที่ คนอื่นเขาเก่งกว่านั่นเองนะ ดูต้นพยับหมอกนะฮะ ถ้าตัวเองเก่งแค่นี้ก็ อย่าคิดว่าแบบตัวเองเก่งเกินมนุษย์มนาเขานะ <laughs> บางคน คิดว่าตัวเองเก่งแบบ ซะแบบคิดว่าตัวเอง ขี้บินได้อะบินขี้ได้อะทุกคน นะ นี่คือเหลืองชัชวาลนะครับ เหลืองชัชวาลเนี่ยผมยังไม่เห็นดอกเลย เห็นแต่รากกับก้านของเขานะฮะ นี่คือเป็นเลม่อนที่มาใหม่นะครับ เป็นเลม่อนใหม่ ดูตรงนี้แบบหน้าฝนตอนนั้นแรกๆอ่ะแบบ ยังไม่ค่อยเต็มเลยนะ แต่ตอนนี้เต็มแล้ว เริ่มจะลามมาทางนี้แล้วนะ เริ่มจะเกิดแบบศึกชิงพื้นที่กันแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือผมมาพามาในโซนข้างหน้าแล้วนะครับ เนี่ยหญ้าไอ้เนี่ย มันก็จะสวยนะ แมวมานอนเล่นทุกคน เนี่ย แมวมานอนเล่นหญ้าล้มไปหมดเลย นะครับ หญ้าล้มไปหมดเลย นี่คือมุมสนนะครับ สนเลม่อนนะครับ นะฮะสนเลม่อนเนี่ยก็คือเป็นสนที่แบบ เขาจะหอมๆนะ กลิ่นตะไคร้หอมเลยนะครับ นี่เป็น ฝรั่งพุทรานะครับ ฝรั่งพุทรายังไม่มีลูกสุก นี่นะครับ ลูกอ่อนของเขา ยังไม่มีลูกสุกนะครับ มดกัด โอ้ยนี่ไงทุกคน นี่ ว้าวได้ชิมอีกแล้วได้ชิมอีกแล้ว เนี่ยสุกแล้ว ถ้าไม่เอาไปกินนะครับอุ้ยนั่นสุกอีกลูกหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้ามันสุกอะดูได้ง่ายเลยนะทุกคน ถ้ามันสุกอะ ดูง่ายๆเลยโอ้โห จะเข้าไปเอายังไงล่ะเนี่ย ถ้ามันสุกอะ เนี่ย เนี่ยสองลูก นี่อีกต้นหนึ่งมีไหม คือถ้าไม่เก็บอะ ทากก็จะมากินพวกหอยพวกอะไรแบบเนี้ยก็จะมากินเขาเหมือนเดิมนะฮะ งั้นเก็บไปกิน ฝรั่งพุทรานี่ก็คือฝรั่งด่างต้นใหญ่ ฝรั่งด่างเนี่ยยังไม่ได้ชิมเลยทุกคน ยังไม่มีโอกาสได้ชิมเลยฝรั่งด่างเนี่ยลูกเขาก็จะด่างด้วยนะนอกจากใบเขาจะด่างแล้ว นะลูกเขาก็จะด่างแล้ว นะครับ มันพอดีคำจริงนะเนี่ย มันพอดีคำจริงเดี๋ยวผมจะเอาจุกนี้มันออกเดี๋ยวผมจะกินเลย เอาจุกตัวนี้ออก เนี่ย อร่อย อร่อยครับ หอม หอมทุกคน หอมฝรั่งขี้นกอ่ะ นี่นะครับ ก็มาพาชมบรรยากาศเขียวๆ พาชม เสียงนกเสียงกาอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบให้ทุกคนได้เห็นถึง สิ่งแวดล้อมต้นไม้เขียวขจีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยต้นนี้ดีกว่าทุกคน ต้นอิพิภูนะครับดูทุกคนดูมันขึ้นนะฮะ อิพิภูฉีกนะครับ อิพิภูฉีกเนี่ยเขาจะแบบ ขึ้นต้น มะพร้าวขึ้นถึงยอดเลยนะทุกคน เนี่ย จะให้เห็นถึงความยาวของใบเขานะ ยาวประมาณเมตรเลยนะครับ ความยาวของใบเขาอะ แล้วก็ดู ลำของเขานะฮะ ใหญ่นะครับ ลำของเขา นู่นเลยขึ้นไปนู่นเลย แล้วก็แบบ สูงเลยนะครับไปที่ยอดของ มะพร้าวเลยนะฮะสูงมากเลยนะครับ สูงมากเลย เนี่ย แล้วก็มาอยู่ที่สายม่านใต้ มาอยู่ที่สายม่านใต้นะครับ สายม่านใต้หรือว่า ชายผ้าสีดา ชายผ้าสีดานะฮะ นี่ นะครับ ดูความพลิ้วไหวของเขานะฮะ เนี่ยนะฮะ ดูความพลิ้วไหวของเขานะครับ ธรรมชาติตอนนี้ก็กำลังแบบทำแต่งสวนอยู่นะฮะ พี่สาวกำลังแต่งสวนอยู่ นะครับ นี่คือต้น tree fern ทุกคน ต้น tree fern tree fern เขาก็จะออกเป็นแนวแบบขนๆหน่อย ถ้าต้นใหญ่ๆแล้วสวยนะฮะ ถ้าต้นใหญ่ๆเราก็เขาจะสวยนะครับ tree fern นี่นะฮะนี่นะฮะก็คือเป็นบรรยากาศในสวนนะครับก็มีการปรับแต่งอะไรไปเรื่อยๆนะทุกคน มีการปรับแต่งอะไรไปเรื่อยๆ แบบ ปรับแต่งไปวันเล็กวันละน้อยนะฮะนี่คือยอดของเขานะทุกคนยอด tree fern ยอดอ่อน สวยไหม เพราะว่ามันเป็นแบบนี่สวยดี นะฮะ tree fern ต้น tree fern นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยว ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับเนี่ยเลยผมจะไปชิมลูกนี้เลยนะฮะ ฝรั่งขี้นกนะครับ ฝรั่งพุทรานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ